อ้าว ถ่ายเลยเหรอ
ประสานเสียงกัน ดอกไม้วัน หวนกลิ่นระคนมณฑา โอในยามนี้ พระอุราสำราญ หมู่มวลวิห
อ้าวยังไม่หมดเอาขึ้นมาเลย ของภาคกลางนะคะรำกลองยาวนะคะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ แต่งกายนะ ด้วยผ้าเทศกาลวันสงกรานต์จะมาถึงแล้วนะคะ 13 เมษายนนะคะวันสงกรานต์นะคะสาดน้ำเล่นน้ำกันนะคะสนุกสนานปีนี้ทราบว่าภัยแล้งนะคะเรือน้ำน้อยด้วย มีน้องป.1 มาแสดงร่วมด้วยนะคะน้องป.1 ไม่เป็นไรลูกแสดงได้นะคะ เสื้อแขนยาวสีเขียวอ่อนๆนะคะน้องป.1 นะคะแสดงด้วย
ไม่ค่อยกินนมนี้ครับ โตไม่ค่อยโต
น้องป.1 อยู่ด้านหน้าสิคะลูกตัวเล็กกว่าเขาหมดนะลูกอยู่ด้านหน้าเห็น นะคะ พร้อมหรือยังจ๊ะขยับนิดได้ไหมคะลูกแน่นไปนะขยับด้านนี้หน่อยนะลูกนะขยับนิดนึงขยับนิดเดินหน้าหน่อยนึง ลูกลงจากตำแหน่งสิ พวงมาลัยเริ่มทยอยมาแล้วนะคะจากด้านข้างๆนะคะบริเวณงานนะคะ เริ่มแล้วนะคะโอ้แบงค์เทาเยอะเลยคุณสิงหอนเห็นไหม นะคะแบงค์เทาเพียบเลย คุณครูไม่ต้องโห่
เนี่ย เร็ว
โอ้ย
เร็ว
น้องมุกอยู่ไหนข้างหลังเหรอ
ประเด็นคือ
นั่นน่ะนั่นน่ะ แทบตกแทบตก
ถ่ายก่อน เขาถ่ายให้บังกูเลย
อ่ะทีนี้เอาไปตัวหนึ่งทำไม
โอ้ขบวนการลิเก
ชมชมชมท่านผู้ชมที่นั่งล้อมวงเชิญชวน ที่เวทีสนุกสนาน
เราชั้นประถมศึกษาปีที่6/2วันนี้จะมาแสดงลิเกในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างคลั่งรัก เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่2เชิญรับชมการแสดงได้ณบัดนี้
ไปสี่อะ
ไหมช่วย
จริงครับท่าน ทั้งหล่อทั้งรวย ดูดีไปหมดสาวในเรื่องนี้ชอบท่านทั้งหมด
แหมพูดใจข้าจริงเลยข้าจะมีรางวัลให้ วันนี้มีงานวันประจำปีนางวันทองน่าไปแน่ๆแหมหมูแผนนี่สิมีเรื่องกันแน่
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเธอ หัวใจยังว่างจะคอยมาทุกใจไม่ให้ห่างห่างเขาที่ทำอย่างแล้วแต่เธอต้องการ ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเธอ กี่ปีไม่มีลีลา ฟังใจลวง จะรักเรา เพียงหนึ่ง
<laughs>
ดอกรักมันวันดอก ขอบใจมันคงซึ่งต่อกันรักมันจำมาเท่านั้น ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี รักกันไม่ดีกี่ปีไม่มีวันจบ หากใจน้องเอาใจมา ดอกรักมันวันดอกแม่คุณจบอยู่สูง ว่านางวันทอง แต่ไม่ค่อยจะสบายใจนะเพราะขุนช้างแอบรักนางวันทอง นี่ไม่ได้นินทานะหัวทั้งล้านทั้งเป็นเขียว หล่อก็ไม่หล่อสู้ข้าไม่ได้ วันนี้จะมีงานประจำปี งานวัดประจำปี วันนี้เราจะรีบไปหานางวันทอง ไปไหมเพื่อน ไปดิเพื่อนเพราะข้านัดไอ้แก้มไปแล้ว เออเออเออจะรีบไปช้าเออเออเออหานางวันทอง หานางวันทอง เออ
มีบทบาทอะไร
เป็นไรไหมน้องวันทอง ไม่เป็นไรจ้ะ พี่มาช่วยแล้วนะ จ้ะ ต่อไปนี้เราจะครองรักกันอย่างมีความสุข
ถ่ายรูปโม่ถ่ายรูป
ชมที่นั่งล้อมวง ครึ่งชั่วโมง เชิญน้องที่เวทีสนุกสนาน
สวัสดีครับพบกันเช่นเคย พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่6/2วันนี้จะมาแสดงลิเกในท้องเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างข้างรัก เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยหรือรัชกาลที่2เชิญรับชมการแสดงได้ณบัดนี้
สวัสดีครับพี่น้อง มาเป็นเสียง มาฟังผมร้องสักหน่อย เป็นเสียงน้อยๆที่ลอยมา เป็นเสียงชัยยามิตรชัย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเธอหากเธอหัวใจยังว่างจะคอยบรรทุกใจไม่ให้ห่างหากเขาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออกี่ปีไม่มีทีท่า หากสมหวังใจร่วงจะกลับมาจะรักและเฝ้าบูชาขอเพียงมาอยู่กับฉัน หากแม้สมหวังจนดับใจคิดตามชั่วชีวิตแต่พัง ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี รักกันไม่ทีกี่ปีไม่มีมองยอ บ้านไม้ของเราใจบอกรักในบ้านจอวันลืมสมบูรณ์ หากแม้สมหวังจนดับใจคิดตามชั่วชีวิตแต่ ใจมันคงต่อกันรักวันทองวันทองนั้นใจ
ตังใครวะเนี่ย ตังใครวะเนี่ย
เสียงวินวอนอ่อนหวานวังเวงเล่า มาแล้วคืนนี้คนดีเอ่ยเคยได้เห็นนางเช่นเคยที่เคยมา ทั้งหมดเป็นคุณแผนและที่เอ่ยมาฉันเลยเอ่ยนามมาทางตรง มานิยมหนูอยู่ ตลอดมา ชื่อว่าขุนแผน ตัวข้านี้มีความรักกับหญิงนางหนึ่ง ชื่อว่านางวันทอง แต่ไม่ค่อยจะสบายใจนัก เพราะขุนช้างแอบรักนางวันทอง นี่ไม่ได้นินทานะ หัวทั้งล้านทั้งเป็นเขียว หล่อก็ไม่หล่อสู้ข้าไม่ได้ วันนี้จะมีงานประจำปี งานวัดประจำปี วันนี้เราจะรีบไปหานางวันทอง ไปไหมเพื่อน
ไปดิเพื่อนเพราะข้านัดไอ้เจิ้นไปแล้ว
เออเออเออจะรีบไปจ้าเออเออหานาง หานาง เออ
มีบทบาทอะไร
เป็นไรไหมน้องวันทอง ไม่เป็นไรจ้ะ พี่มาช่วยแล้วนะ จ้ะ ต่อไปนี้เราจะครองรักกันอย่างมีความสุข
ถ่ายรูปโม่ถ่ายรูป